สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เรามีข่าวร้อนในวงการสมาร์ทโฟนมาฝากกันค่ะ เหมือนว่าข้อมูลชุดใหญ่ของ Google Pixel 10 Pro นี่หลุดออกมาแล้วนะคะ มีทั้งภาพเครื่องต้นแบบ ภาพจากกองถ่ายโฆษณา แล้วก็แบบว่าสเปคเบื้องต้นที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ น่าตื่นเต้นดีนะครับช่วงนี้ข้อมูลมาเยอะเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็มาจากหลายทางนะคะ มีทั้งภาพที่เขาอ้างว่าเป็นเครื่องต้นแบบ Prototype DVT 1.0 นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนทดสอบดีไซน์ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเป็นภาพจากกองถ่ายโฆษณาที่แวนคูเวอร์ แคนาดา
อ๋อ ที่ว่าทีมงานเยอะๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทีมงานดูใหญ่มากราวๆ 20 คนได้เลย ส่วนข้อมูลสเปคนี่มาจากเว็บโลก IT วันนี้ ที่เขารวบรวมจากแหล่งข่าวอย่าง CoolAPK แล้วก็ Mystical Leaks บน Telegram ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองขุดคุยกันดูว่าข้อมูลที่หลุดมาทั้งหมดเนี่ย มันบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับทิศทางของ Google กับเรือธงรุ่นต่อไปได้บ้าง
ครับผม
คือภาพที่หลุดออกมานี่ก็น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะการที่เห็นทั้งเครื่อง DVT หรือ Design Verification Test นะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนทดสอบว่าดีไซน์มันผลิตได้จริงไหม ควบคู่กับภาพกองถ่ายโฆษณาใหญ่โตเลย มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับสถานะของโปรเจกต์นี้
การที่เห็นทั้งสองอย่างออกมาพร้อม ๆ กันแบบนี้ค่อนข้างจะบ่งชี้ว่าโปรเจกต์มันเดินหน้าไปพอสมควรแล้วล่ะครับ คือขั้นตอน DVT เนี่ยปกติจะอยู่ช่วงกลางๆ ของการพัฒนาแล้วนะครับ เพื่อยืนยันดีไซน์ก่อนจะเข้าสู่การผลิตทดสอบที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก ส่วนกองถ่ายโฆษณาถ้าเป็นของจริงนะ ก็แปลว่าเขาเริ่มเตรียมการด้านการตลาดแล้ว
อืม ดูเหมือนจะเร็วกว่าปกติหรือเปล่าคะ ถ้าเทียบกับกำหนดเปิดตัวที่คาดกัน
ก็อาจจะดูเร็วไปนิดนึงครับ ถ้าเทียบกับที่คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวสิงหา หรืออาจจะตุลาตามปกติ
ค่ะ แล้วจุดที่คนพูดถึงกันเยอะมาก ๆ เลยก็คือ ข่าวที่ว่าดีไซน์ตัวเครื่องเหมือนกับ Pixel 9 Series แบบเป๊ะ ๆ เลยคำที่เขาใช้คือ สวยเหมือนเดิมเป๊ะ อันนี้มันดูแปลก ๆ ไหมคะ ที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์เลย
ก็น่าคิดนะครับ คือมันมีความเป็นไปได้หลายทางอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยก็คือเครื่อง DVT หรือเครื่องที่ใช้ถ่ายทำเนี่ย อาจจะยังใช้ดีไซน์เก่าเป็นตัวแทนชั่วคราวไปก่อน เพื่อทดสอบส่วนประกอบภายใน หรือว่าทดสอบคอนเซปต์โฆษณาเฉยๆ ก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรืออย่างที่ 2 อาจจะเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์จริง ๆ ก็ได้ครับ เพื่อลดต้นทุนการออกแบบการผลิต หรืออาจจะเน้นสร้างความต่อเนื่องของภาษาดีไซน์ของแบรนด์ Pixel ที่มันเริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงหลังๆ เนี้นะครับ
แต่ว่าการใช้ดีไซน์เดิมเป๊ะๆนี่มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ ในตลาดที่แบบแข่งกันดุเดือดเรื่องหน้าตา มันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความเสี่ยงที่เขาต้องชั่งน้ำหนักเลย Google อาจจะเดิมพันว่าการอัปเกรดภายในมันสำคัญกว่า หรือเขาอาจจะเชื่อมั่นในดีไซน์ปัจจุบันว่าอย่างดีพออยู่แล้ว หรือบางทีอาจจะมีเซอร์ไพรส์อื่นที่เรายังไม่รู้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ
ก็จริงค่ะ
แต่ถ้าดีไซน์ไม่เปลี่ยนจริง ๆ เนี่ย มันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าโฟกัสหลักเขาอยู่ที่การพัฒนาภายในแล้วก็ซอฟต์แวร์มากกว่าครับ
งั้นเรามาดูเรื่องภายในกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าข้อมูลสเปคที่หลุดมานี่ก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย เริ่มจากหัวใจหลักอย่างชิปเซ็ต Tensor G5 ตัวใหม่ที่ระบุว่าผลิตด้วยเทคโนโลยี 3 นาโนเมตรของ TSMC
ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
แล้วก็มีรายละเอียด CPU นะคะ มี Cortex-X4 1 Core Cortex A725 2 Core แล้วก็ Cortex A725 อีก 3 Core และ Cortex A520 2 Core อันนี้ตามแหล่งข่าวเลยนะคะที่ให้ A725 มา 2 ชุด
อืม ตรงนี้แปลกๆ นิดหน่อยนะครับเรื่อง CPU
ใช่ค่ะ แล้วก็แรมให้มาถึง 16 GB ส่วนรอม 256 GB ค่ะ มีชื่อรหัส Motherboard ว่า Blazer แล้วก็รหัส SKU คือ GEHN3 ซึ่ง SKU ก็คือรหัสสินค้าเฉพาะที่ Google ใช้ภายในนั่นเอง สุดท้ายคือระบบปฏิบัติการ Android 16 พร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Material 3 Expressive
โห สเปคชุดนี้น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ Tensor G5 ก้าวกระโดดไปใช้กระบวนการผลิต 3 นาโนเมตรของ TSMC เนี่ย อันเนี้ยถือเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ มันอาจจะหมายถึงประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย แล้วก็การจัดการพลังงานที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งน่าจะช่วยลดช่องว่างกับคู่แข่งชิปเรือธงค่ายอื่นได้พอสมควรเลย
ค่ะ
ส่วน CPU configuration ที่ให้มาเนี่ยCortex X4 ก็คือคอแรงสุดสำหรับงานหนักๆ A725 เป็นคอระดับกลางที่สมดุล แล้วก็ A520 คือคอประหยัดพลังงานสำหรับงานเบื้องหลัง แต่การที่ระบุ A725 มา 2 กลุ่ม 2 cores plus 3 cores นี่ค่อนข้างผิดปกตินะครับ อาจจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรืออาจจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบใหม่ที่ Google กำลังทดลองอยู่ก็ได้ครับ ตรงนี้ต้องรอข้อมูลยืนยันอีกที
อืม ค่ะ แล้วเรื่องแรม 16 GB ล่ะคะ ถือว่าเยอะมากเลยในปัจจุบัน มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
16 GB นี่คือระดับท็อปสุดของตลาดตอนนี้เลยครับ เยอะมาก เพียงพอสำหรับทุกการใช้งานหนัก ๆ เลย Multitasking เปิดแอปเยอะ ๆ หรือแม้แต่ฟีเจอร์ AI ที่อาจจะต้องการหน่วยความจำมากขึ้นในอนาคต ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับทุกคน อาจจะยังนะครับ แต่สำหรับเรือธงเนี่ยมันคือการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แล้วก็เป็นจุดขายที่สำคัญด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ
ส่วน Material 3 Expressive อันนี้ก็น่าติดตามครับ มันอาจจะหมายถึง UI ของ Android 16 ที่มีความยืดหยุ่น ปรับแต่งได้มากขึ้น หรืออาจจะมีการนำ AI เข้ามาช่วยให้ UI มันตอบสนองต่อผู้ใช้ในรูปแบบที่ expressive หรือแสดงออกได้มากขึ้น ซึ่งก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ของ Google ที่เน้น AI เป็นหลักอยู่แล้วครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเน้นอัปเกรดภายในแบบจัดเต็มจริง ๆ นะคะ แล้วเรื่องกรอบเวลาเปิดตัวล่ะคะ ข้อมูลที่หลุดมาบอกอะไรบ้างไหม
ตามข่าวลือนะครับ คาดการณ์กันว่าน่าจะเปิดตัวช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ
สิงหาคมเลยเหรอคะ เร็วกว่าปกติเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเร็วถ้าเทียบกับปกติที่ Google มักจะเปิดตัว Pixel รุ่นใหม่ช่วงเดือนตุลาคม การที่ข้อมูลหลุดและมีภาพกองถ่ายโฆษณาออกมาตอนนี้ ก็อาจจะสนับสนุนข่าวลือเรื่องการเปิดตัวเร็วขึ้นก็เป็นได้ครับ หรืออาจจะเป็นแค่การเตรียมงานล่วงหน้านานกว่าเดิมเฉยๆก็ได้ อันนี้ยังไม่แน่ชัด
ค่ะ สรุปจากข้อมูลที่หลุดมาทั้งหมดตอนนี้ก็คือ Pixel Phone 10 Pro อาจจะมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่คล้ายเดิมมากๆมากๆ แต่ภายในนี่คือการยกเครื่องครั้งใหญ่เลย ด้วยชิป Tensor G5 3 นาโนเมตร RAM 16 GB และก็อาจจะมีลูกเล่นใหม่ๆใน Android 16 กับ Material 3 Expressive และทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์ของ Google ค่ะ
ครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือข้อมูลเบื้องต้นมากๆ ยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่ถ้าข้อมูลนี้ถูกต้องนะ ดูเหมือนว่า Google กำลังส่งสัญญาณชัดเจนว่า พวกเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาประสิทธิภาพหลัก ประสบการณ์ซอฟต์แวร์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถด้าน AI ที่ขับเคลื่อนด้วยชิป Tensor ของตัวเอง อาจจะให้ความสำคัญมากกว่าการไล่ตามเทรนด์การเปลี่ยนแปลงดีไซน์ภายนอกทุกๆ ปีนะครับ
อ๋อ เหมือนเน้นแก่นข้างในมากกว่า
ประมาณนั้นครับ อาจการเดิมพันว่าผู้ใช้ในปัจจุบันให้ค่ากับประสบการณ์ใช้งาน และความสามารถที่แท้จริง มากกว่ารูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยในแต่ละรุ่น หรืออาจเป็นเพราะการพัฒนาชิปเซ็ตและ AI ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆทำให้ต้องทุ่มทรัพยากรไปที่ตรงนั้นมากกว่า เรื่องดีไซน์ก็เลยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะ
อืม ก็น่าคิดนะคะ
ครับ แล้วก็คำถามสำคัญที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็คือหากแนวทางนี้กลายเป็นเรื่องจริง คือการที่ดีไซน์ภายนอกแทบไม่เปลี่ยนเลยเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันเนี่ย มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของวงการสมาร์ทโฟนหรือเปล่า ที่ว่านวัตกรรมหลักๆ มันจะถูกย้ายไปอยู่ภายในตัวเครื่องกับซอฟต์แวร์อย่างเต็มรูปแบบ จนการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ภายนอกกลายเป็นเรื่องรองไปจริง ๆ อันนี้คือสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องรอดูต่อไปจริง ๆ ค่ะ